นี่ Eco Car นะฮะ
อืม
เอาจริงผมเพิ่งเคยขับ Almera ครั้งแรกอะเนี่ย อืม ถ้าสมมุติว่าคุณเกิดเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
จนแอร์แบ็ก
ทำงาน
แตกทำงานออกมานะครับ
อ่า ครับ
อันนี้เนี่ยระบบ เอส โอ เอส เนี่ยมันจะทำงานอัตโนมัติ เป็นไงล่ะครับ นี่ Eco Car นะครับ
ก็เรียกว่าเติมระบบความช่วยเหลือที่เรียก่ว่าเรียกว่าเป็นระบบที่สำคัญเลยแหละในยุคสมัยแบบนี้
ใส่ ใช คัน ใส่มาให้ขนาดนี้ สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับ Carzanova Channel นะครับ ครั้งนี้เนี่ยผมพาคู่ collab มาด้วย นี่ผมพามากับคุณต้นครับ
ครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่แอมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมการเย็นสบายนะครับหรือว่าบกต้นจากซีแมคคาแมกซีนครับ
ครับวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมารีวิวรถที่เป็นเพิ่งเปิดตัวนะครับเพิ่งจะเปิดในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้
ถูกต้อง อืม
นะเป็นตัว Almera ใหม่ ซึ่งเขาบอกว่าในตัวนี้เนี่ยมีการเติมฟีเจอร์มาเยอะมาก
ครับ ถูกต้องแล้วก็มีความน่าสนใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ฟีเจอร์นะครับคุณต้น
ครับ
มีการปรับโฉมด้วยนี่
อืม
ซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยครับ
ถูกต้องครับ
เอาละครับคุณต้น
ครับผม
เรามาดูกันดีกว่าว่า Almera ใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ ไล่ไปเลยไหมตั้งแต่ภายนอก
ถูกต้อง
ครับมีอะไรบ้างครับด้านนอก
ก็ต้องบอกพี่แอมอย่างนี้นะว่ารถ Almera ในโฉมนี้เนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
แนวคิดการออกแบบต่างๆนะแน่นอนมันเป็นโมเดลใหม่
อือฮึ
มันเป็นรุ่นเรียกว่า minor change
ครับ
ฉะนั้นก็ต้องเขาก็ต้องทางนิสสันเขาก็ต้องมีการปรับ รูปลักษณ์แหละให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
ครับ อือฮึหลักๆของมันเนี่ยก็คือด้านหน้า
ด้านหน้า
อ่าเราเราดูกันที่ด้านหน้าเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะเพราะว่าส่วนอื่นๆเนี่ยผมว่าแทบจะไม่มีเปลี่ยน
ได้ครับ ใช่ ถูกต้อง
นะโอเคเราเริ่มกันที่ส่วนของด้านหน้าเนี่ยเริ่มที่กระจังหน้าเลย
ใช่
กันชนหน้า คือเอาจริงๆคือทั้งดุ้นหน้าทั้งดุ้นเลย
ครับผม อืม
นะครับกระจังหน้าเนี่ยเขาเปลี่ยนจากโครเมียม มาเป็นแบบ piano black
ถูกต้องฮะแล้วก็เรียกว่าเขาก็เติมความน่าสนใจให้กับรถมากยิ่งขึ้น
อ่า อืม
นะครับ เอาใจวัยรุ่นนะ
เลยอ่าปรับไปหาวัยรุ่นหน่อยอ่า
นะครับอ่าแล้วดู ถูกต้องเริ่มมีการตัดสีดำ
ครับ
นะครับใช้สีดำเข้ามาใช้
และที่สำคัญคุณต้นบอกเลยว่า
นะครับ
ที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนคือโลโก้
อืม อืม
โลโก้ของเขาเนี่ยเป็นโลโก้ของนิสสันตัวใหม่
ครับผม
นะครับ ซึ่งจะถูกเอามาใช้ในตัวของ Almera เนี่ยหลายจุดมาก
ใช่
เดี๋ยวเราจะลองไล่เรียงให้ดูว่ามีที่ไหนบ้าง
โอเค
นะครับ เริ่มจากกันแน่ด้านหน้าแน่นอน
นะครับ ฮะ
กระจังหน้าพร้อมโลโก้ใหม่
ใช่
นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญในตัวนี้เนี่ยมีการใส่สีใหม่เข้าไปด้วย
ถูกต้อง
เพิ่มสีใหม่ไม่ได้ใส่สีใหม่ เพิ่มสีใหม่เข้าไปด้วย
ครับ
ก็จะเป็นสี grey ที่แบบกำลังได้รับความนิยม
ใช่
รวมถึงบริเวณเสา A ขึ้นไปถึงหลังคาเนี่ย
อืม
ทำเป็น two-tone ด้วยนะ
ใช่
ใส่สีดำเข้าไป
ไอตัวที่ส่วนที่พี่แอมพูดนี่น่าสนใจนะ
อืม
เพราะว่าการเขาเรียกว่าโมเดลของเขาเนี่ยมันก็จะมีทั้ง
ครับ ครับ
สีที่เป็นสีเดียวทั้งคัน
ครับ
นะครับกับสีแบบ two-tone อย่างที่พี่แอมบอก
ครับ
นะครับแต่ว่า two-tone ในตัวของ Almera เนี่ย
อือฮึ
ผมว่าเขาก็ดีไซน์เก๋ๆดีนะ
ครับ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยรถที่เขาใช้คำว่า two-tone
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการแบ่งเท่าที่ผมเห็นนะเขาก็จะแบ่งในในโซนของตั้งแต่เรียกว่าเหนือเสา
ครับ
A ขึ้นไปนะเป็นเป็นหลังคาดำ
ครับ อืม
แล้วก็เป็นตัดกับตัวสีรถแต่อันนี้เนี่ยถ้าอย่างที่ภาพที่เราชมกันอยู่นะคือเขาจะเริ่มแบ่งตั้งแต่เสา
ครับ
A เลยอะนะฮะก็จะเป็นความแปลกตาอีกแบบหนึ่งนะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่เขาก็กล้าเล่น
ครับ ครับผม ครับ
สำหรับการใช้สี
อืม
นะครับสำหรับตัวรถ
เอาล่ะคุณต้น คราวนี้หลังจากภายนอกที่เราดูกันไปแล้วเนี่ย
ครับ
มาถึงภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่า
ครับ
ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้าง
ต้องบอกอย่างนี้นะสำหรับผมแล้วนิสสัน แทบจะทุกรุ่นนะ
ครับ
โดยเฉพาะในตัวของการเขาเรียกว่า วัสดุที่นำมาใช้ในห้องโดยสารนะพูดเรื่องนี้ก่อนภายในรถเนี่ยผมรู้สึกว่าเขา
ครับ
วัสดุต่างๆที่เขาให้มาอยู่ในเกรดค่อนข้างดีเลยนะ
อืม ครับผม
นะครับถ้าเทียบกับตัวรถนะครับแล้วก็ segment ของรถ
ราคาใช่ไหม เทียบกับราคาใช่ไหม
ใช่ถูกต้องแล้วก็ layout ต่างๆทั้งในตำแหน่งตอนนี้ผมอยู่ในตำแหน่งผู้โดยสารตอนหน้านะแล้วก็พี่แอมอยู่ในตำแหน่งผู้ขับเนี่ยต้องบอกว่า
ครับ อือฮึ
layout ของการวางเนี่ยมันทำให้
อืม
ไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะอันดับแรกเข้ามาในรถแล้วแม้จะเป็นรถเล็กนะครับแต่ว่าเข้ามาแล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดแล้วก็ตำแหน่งการนั่งต่างๆเนี่ยก็วางแข้งขาหรือว่าการนั่งเนี่ย
ครับ อืม
headroom legroom เนี่ยสบายนะครับแล้วก็การตกแต่งอย่างที่พี่แอมถามเมื่อกี้นะสิ่งที่เห็นสะดุดตาอันแรกเลยก็คือในส่วนของคอนโซล
อืม
นะครับกับการใช้วัสดุอันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับในการที่จะมาตกแต่งเขาเรียกว่าตัด
อือฮึ
เ เรื่องของ layout design คอนโซลหน้า
คือมันมันเป็น two-tone นั่นแหละ ก็คือมีสีดำตัดกับโทนสีน้ำเงิน
ใช่
ซึ่งอันนี้เนี่ยพาดตั้งแต่แผงประตูไปเลยนะ
ใช่ ใช่
ก็จะยาวทอดไปเลยตั้งแต่คอนโซลหน้าแผงประตู
ครับ ใช่ก็เรียกว่าวัสดุที่ใช้นะครับภายในรถเนี่ยก็เรียกว่าดูมีเกรด
นะ อืม
หรูหรามากยิ่งขึ้น
แล้วก็ย้อนมาที่ผมบอกว่าโลโก้ของเขา
นะครับ ครับ
นี่ครับ เห็นไหมฮะโลโก้ของนิสสันที่พวงมาลัยก็เป็นแบบใหม่
อืม ครับ
นะครับ รวมถึงตัวพวงมาลัยก็เป็นแบบ D shape เนอะ
ใช่
ซึ่งอันนี้เนี่ย
ตรงโลโก้น่าสนใจพี่แอมขออนุญาตนิดนึงการเปลี่ยนเขาจะดูทันสมัยขึ้นแต่ว่าเขาเรียกว่ากลิ่นอายของ
อืม
รูปทรงโลโก้แบบเดิมเนี่ยมันยังอยู่
อืม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกอะไร friendly กับคนขับมากขึ้น
อืม
ก็คือพวงมาลัยมันสามารถปรับเข้าออกได้สี่ทิศทางนะ
ใช่
อันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าจำเป็นมากเพราะว่าอย่างผมเนี่ยตัวใหญ่มากประมาณสูงประมาณร้อยแปดสิบนะครับ
จำเป็นมาก ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเบาะของผมเนี่ยก็จะค่อนข้างยาว
อืม
อย่างคนบางคนน้ำสูงแค่ร้อยหกสิบเนี่ย
อืม
ก็จะค่อนข้างสั้น แล้วแขนบางคนไม่เท่ากัน
ใช่
บางทีนั่งยาวแต่ว่าพวงมาลัยปรับไม่ได้เนี่ยก็จะห่อบ้างยืดบ้าง
อืม
ไม่เหมาะกับสรีระแต่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขา friendly จริงๆสำหรับการ
อืม
adjust พวงมาลัยให้ได้ถึงสี่ทิศทางเลยนะ การสามารถปรับได้ถึงสี่ทิศทางนี่ก็ต้องเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวนะครับ
ใช่
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขายังเติมฟีเจอร์ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ
ครับผม
ในส่วนของ connect connecting ของรถ
อืม
นะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ยุคนี้เนี่ยรถมันต้องสื่อสารกับคนได้ มันต้องสื่อสารกับคนภายนอกได้
ใช่ครับ
ซึ่งสิ่งที่สำคัญเลยสำหรับคันนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะมีในส่วนของเอ่อเขาเรียกอะไร information ในส่วนของเอ่อหน้า
เป็น Connect Service ใช่
จออ่าเป็น Connect Service ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้ง Apple CarPlay
ครับ
แล้วก็ Auto Android
ใช่
นะไม่ว่าใครจะใช้โทรศัพท์ iPhone หรือว่าจะใช้โทรศัพท์ Android นี่สามารถเชื่อมต่อได้หมด และที่สำคัญ
ครับ
รถยุคนี้ครับ
อืม
ปุ่มนี้เลย เอส โอ เอส
คุณจะบอกว่าเราสามารถขอความช่วยเหลือได้นะครับ
ใช่เลย อันนี้คือสมมุติว่า
อืม
อันนี้เป็นความปลอดภัยเนาะยุคยุคใหม่เนี่ยบางทีเราเราเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ก็คือมันจะต้องเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหลังจากที่เราแบบลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม อืม ครับ
รถเนี่ยก็จะไปรู้จักกับในส่วนของ call center เขาว่าคันนี้ใครเป็นคนใช้ข้อมูลเป็นยังไง
อืม
แล้วมีการเชื่อมต่อกับระบบการสื่อสารนะครับ
อืม
สมมุติว่ารถไปเกิดอุบัติเหตุ
ครับผม
นะครับ แล้วก็คุณหาโทรศัพท์ไม่เจอเพราะว่ามันมีนี่ wireless charger ที่ผมเพิ่งบอกไปอ้าว่าตัวนี้เนี่ยมีการเพิ่ม
อืม
wireless charger มาให้ด้วย
ใช่
นะครับ สมมติเราโทรศัพท์ไว้แล้วรถเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำ
สะดวกมากยิ่งขึ้น อืม
โทรศัพท์กระเด็นหายไป เราหาโทรศัพท์ไม่เจอนะฮะเราสามารถกดปุ่มเอสเอ็ม
ใช้อืม
เอส นี้กดค้างประมาณ สองถึงสาม วินาทีนะครับ
เพื่อติดต่อกับศูนย์ช่วยเหลือ
ใช่ อันนี้ก็พอกดติดต่อปุ๊บก็จะมีศูนย์รับเรารับโทรศัพท์เรา แล้วก็จะสามารถคุยกับเขาได้ว่าตอนนี้เราเกิดอุบัติเหตุที่ไหน
อืม
ให้ส่งคนมาช่วยหน่อย
ซึ่งเขาจะมีข้อมูลของเราหมด
หรือ ใช่เขาก็จะมี
นะฮะ
หรือถ้าสมมุติว่าคุณเกิดเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
จนแอร์แบ็ก
ทำงาน
แตกทำงานออกมานะครับ
อ่า ครับ
อันนี้เนี่ยระบบ เอส โอ เอส เนี่ยมันจะทำงานอัตโนมัติ
อืม
ถ้าสมมุติว่ามันแตกปุ๊บ call center ก็จะโทรมาหาคุณ
ครับ
ครั้งสองครั้งสามครั้งก็แล้วแต่คุณเกิดไม่รับ
อืม
มันก็จะ detect ว่าเฮ้ยตอนเนี้ยผู้ขับหรือว่าผู้โดยสารเนี่ยสลบหรือเปล่า
อืม
เขาก็จะติดต่อในส่วนของศูนย์พยาบาล
อืม
ตำรวจให้เข้ามาช่วยเหลือคุณตามข้อมูลของรถคันนี้ที่มันจะมีอ่ามันจะมีพิกัดมันจะมีจี
พิกัดนะอ่าตามพิกัดใช่
พี เอส เลยว่ารถคันนี้อยู่ที่ไหน
อืม
นะครับ แล้วก็จะส่งหน่วยช่วยเหลือเข้ามา เป็นไงล่ะครับ
อืม
นี่ Eco Car นะครับ
ก็เรียกว่าเติมระบบความช่วยเหลือที่เรียก่ว่าเรียกว่าเป็นระบบที่สำคัญเลยแหละในยุคสมัยแบบนี้
ใส่ ใช สำคัญ ใส่มาให้ขนาดนี้
ใช่
นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในส่วนของ Almera ใหม่เนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าเขามีการเติมเทคโนโลยีเข้าไปนะครับในส่วนของเซ็นเซอร์ตรวจวัดลมยาง
ใช่
หรือที่เรารู้จักกันก็คือ
อืม
จี พี เอ็ม เอสนั่นเอง
ใช่
อันนี้ก็ง่ายสำหรับท่านสุภาพสตรี
ใช่
ที่บางทีแบบใช้รถแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแล
ใช่อันนี้
อันนี้ก็จะ ดูค่าบนรถได้เลยว่าลมยางเป็นยังไง
ใช่มันสำคัญนะเพราะจริงๆยางรถยนต์มันก็เป็นส่วนเดียวที่เรียกว่าสัมผัสอ่าสัมผัสพื้นถนน
สำคัญสำคัญ สัมผัสกับพื้น ในตัวนี้เนี่ยยังมีเรื่องของ
เปิดปิดไฟ
ระบบอ่าไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติ
อ่า อัตโนมัติใช่
อันนี้ก็ง่ายต้องบอกว่าง่ายเลยเพราะว่าเวลาขับเนี่ยบางทีเราทำหลายอย่างเนาะ
อืม ถูกต้อง
พวงมาลัยเออบางที
ไม่ต้องคอยพะวงอ่ะ
ใช่อ่า
นะฮะการใช้งานเขาก็ปรับรูปแบบมาให้แม้จะอยู่ในรถเล็กแต่ในเรื่องของการใช้งานอย่างที่พี่แอมบอก
ครับผม อืม อืม
คนขับอย่างถ้าเกิดอย่างเราเราท่านๆเนี่ยหลายคนอาจจะมีความเชี่ยวชาญนะใช้รถแต่อย่าลืม
ครับ อืม
หลาย skill หลายพื้นฐานบางคนที่เป็นมือใหม่
ครับ อืม
อาจจะพะว้าพะวังระบบพวกนี้ก็ มาช่วยเหลือ
อืม
นะครับแม้จะบางคนบอกว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะเออ
ไม่ได้ยากแค่ดีดแค่นี้เอง
ใช่
อ่า แค่ดันแค่นี้ แต่จริงๆแล้ว
ถูกต้อง
เอาเถอะ เวลาถึงเวลาจริงๆ มีไว้สบายกว่า
ถูกต้อง นะฮะ
นะครับ อ่ะนอกจากนี้อืม
อีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีที่เรียกว่าเตือนรถเมื่อออกนอกช่องทาง
ครับผม
นะครับบางคนบอกว่าอุ้ย ปกติขับรถให้อยู่ในเลน
อ่า
นะฮะมันก็ไม่ยากอะไรนี่
ครับ
นะครับแต่อย่าลืมว่าการขับรถของเราเนี่ยพื้นฐานของสภาพร่างกายหรือว่าความพร้อมในการใช้งานของแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม บางทีมีความล้า
นะครับ ถูกต้องความล้าต่างๆระบบพวกนี้แน่นอนมันไม่ใช่ระบบป้องกัน
อืม ครับ
นะครับแต่มันเป็นระบบที่เตือนน่ะ
ช่วยเรา
ใช่แม้คุณขับไปเนี่ยเพลินๆนะไกลๆการเตือนว่าคุณแบบกำลังออกนอกเส้นทางเนี่ยออกนอกเลนเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันก็ช่วยนะ
ครับ
ในการที่การจะใช้งานในรถให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
อืม ครับ
นะครับแล้วเขาก็เติมเต็มมาในรถพิกัดแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับ
ก็อันนี้ต้องบอกนิดนึงว่ามันเป็นการเตือนเฉยๆนะ มันไม่ได้มาดึงไว้ที่พวงมาลัย
ใช่ ใช่
มันเป็นแค่เสียงเตือนนะครับ
ใช่
แล้วก็อันนี้เนี่ย ตอนนี้นิดนึงก็คือตัวของ เอ่อเรดาร์กล้องหน้า
อืม
ซึ่งในตัวเดิมเนี่ยเป็นเรดาร์อย่างเดียวนะครับ
ครับ
แต่ตัวใหม่นี้เนี่ย
อืม
มีการเติมกล้องหน้าเข้าไปด้วย
อ๋อใช่
เพื่อความแม่นยำในการวิเคราะห์ว่าวัตถุข้างหน้าเนี่ย เป็นรถหรือเปล่าอ่า
ใช่
เพราะเรดาร์อย่างเดียวเนี่ยมันก็จับได้แค่วัตถุเนาะแต่พอมีกล้องมาเนี่ยมันก็ช่วยประมวลผลว่า
ใช่ ก็เรียกว่าทั้งกล้องแล้วก็เรดาร์เนี่ยมันก็ทำให้การประมวลผลของรถอ่ะ
อ่าทำงานร่วมกัน ครับ
มันก็ครอบคลุมแล้วก็ฉลาดมากยิ่งขึ้นด้วย
อืม
นะครับ
นะครับ แล้วก็ในส่วนของภายในเนี่ยมีอะไรที่เติมเข้ามาไหมพี่ต้น
ในส่วนของเทคโนโลยีนะ
ครับผม
ต้องบอกว่าเมื่อกี้ในเรื่องของการขับต่างๆแล้ว
อืม
เดินหน้าเนี่ยว่าสำคัญแล้วนะ
ครับ
การถอยหลังนะครับก็ถือว่าสำคัญไม่แพ้กัน
อืม ครับ
นะครับเทคโนโลยีที่เขาเติมเข้ามาก็คือในเรื่องของการตรวจจับวัตถุขณะถอย
อืม
นะครับก็จะมีการเรียกว่า รวมกับกล้องอย่างที่พี่แอมบอกแหละ
อือหือ
นะครับก็จะทำให้การถอยรถเนี่ย ทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับสุภาพสตรีนะ
อืม ครับ
การใช้งานต่างๆนะครับก็เรียกว่า ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีที่ใส่มาเนี่ย
ครับ
ในเรื่องของระบบการเตือนนะ
ครับ
ผมถือว่าทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าเติมค่อนข้างรอบคัน
อืม อืม
นะครับในรถพิกัดแบบนี้นะ
ส่วน feeling การขับเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยแทบจะไม่น่าจะไม่ต่างจากเดิมหรอก
ใช่
นะเพราะว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วงล่าง
ครับ
ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรแต่วันนี้
ครับ อืม
เราอยากจะทำให้มันพิเศษมากขึ้น
อืม
นะครับ เพราะว่า Almera เนี่ยนอกจากการปรับโฉมให้ดูสปอร์ตมากขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
feeling การขับวันนี้เราไม่ได้ขับในถนนธรรมดานะครับ
ใช่
เราจะพาไปขับใน track นะในสนามนะ
อืม
ว่ารถอีโคคาร์เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ลิตร
หนึ่งจุดศูนย์
แรงม้าเท่าไหร่คุณต้น
หนึ่งร้อยแรงม้านะเครื่องสามสูบพี่แอม
อ่ะ
ในตัวนี้
คุณอย่าลืมใส่เข็มขัดด้วยฮะ พอเรา พอเราขับเคลื่อนที่ต้องใส่เข็มขัดด้วยนะฮะอ่ะ
ครับผม
โอเค เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ แรงม้าเท่าไหร่นะคุณต้น
หนึ่งร้อยแรงม้าครับสำหรับในตัวของเครื่องยนต์เรียกว่าพิกัดรถเล็กแบบเน้นความจี๊ดจ๊าด
อืมก็ไม่ใช่แรงที่สุดใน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 คลาส
นะฮะ ไม่ใช่ใช่ฮะ
แต่ผมว่านะ ผมขับเขามาเนี่ย ผมว่ามันเป็นรถที่กำลังดี
ใช่
เพราะว่าไม่ได้แรงจนเกินไป เพราะว่าอีโคคาร์ผมถามหน่อย จะแรงอะไรกันนักหนา ช่วงล่างเราอยู่ป่ะ อ่าใช่ไหม
ผมว่าอยู่นะใช่
ไม่ แต่ว่าความแรงระดับนี้แล้วได้ช่วงล่างอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปลองดีกว่าว่า
อืม
พอขับใน track แล้วเนี่ย
ครับ
feeling ของรถคันนี้จะเป็นยังไง
ถูกต้อง
เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังขับอีกทีหนึ่ง
โอเคครับพี่แอม
นะครับ โอเคครับ
ครับ
เริ่มจากสลาลอมก่อนนะครับ นี่อีโคคาร์นะฮะ
อืม
มันคล่องตัว
ดีไหมฮะ
ดีครับ เอาจริงผมเพิ่งเคยขับ Almera ครั้งแรกเนี่ย
feeling พวงมาลัยเป็นไงพี่แอมครับ
ก็โอเคนะ แต่ว่าด้วยตัวนี้ยางมันค่อนข้างหนานะ อาจจะไม่ได้สปอร์ตมากนะโอ้โห
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
แคบมากนะ อืม พออาจจะไม่จัดมาก เดี๋ยวลองโค้งให้ยาวดู
อืม
เดี๋ยวคุณต้นต้องลอง ผมว่า
ครับ
เฮ้ยมันสปอร์ตดีนะ แต่ว่าเกียร์ ซี วี ที มันอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกว่า
กระชับใช่ไหมอืม
อ่า ก็จะมี feel ของ ซี วี ที นิดที่แบบ เสียงอาจจะลั่นๆนิดนึง
อืม
อ่า อันนี้ค่อนข้างแคบนะพี่ต้น ลองดู โอ้โห
เออมันกระชับสปอร์ตดีนะพี่แอมนะ
ครับ ด้วยดีไซน์เนาะ ผมก็ไม่เคยรู้สึกว่าจะเอาอีโคคาร์มาขับในสนามนะ
อืม
เออ แต่พอจริงๆก็โอเคนะ
ว่าโอเคเลยแล้วก็เขาเรียกว่าจริงๆรถที่เขาดีไซน์มาแบบเนี้ยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ สามสูบแบบนี้ร้อยแรงม้าแบบนี้เนี่ยคือนอกจากเอ่อความกระชับในการขับที่มันสนุกสนานแล้วเนี่ย
อืม ครับ
เขาก็ยังมีในเรื่องของคือการใช้งานชีวิตประจำวันนะพี่แอมนะ
คืออย่างนี้ผมอยากจะบอกว่าอย่างนี้คือในส่วนของความแรงอ่ะ คือมันเป็นอีโคคาร์ผมก็ไม่ได้ใส่ใจความแรงมากนะแต่ผมแค่รู้สึกว่าอีโคคาร์ส่วนใหญ่ช่วงล่างไม่ค่อยดี
อืม อืม
แต่กับ Almera เนี่ย เออเขากลับ
อืม
เซตช่วงล่างมาได้อย่าง
ใช่
น่าสนใจทีเดียว
ซึ่งก็
นะครับ
สำหรับรถใน กลุ่ม eco นะ อย่างที่บอก
อืม
ก่อนหน้านี้มีคุยกับพี่แอมเรื่องของรถพวกอเนกประสงค์นะ ตอนนี้เขาก็ฮิตๆกันเนี่ย
ครับ
มันก็มีทั้งรถที่อย่างพี่แอมบอกเนี่ยผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะครับ การจัด grouping ที่ว่ารถ ที่อยู่ในกลุ่มของ ประหยัด
ครับ
กับขับสนุกอ่าพี่แอม
คือมันคือต้องบอกว่าเป็น crossover
อืม
นะครับ crossover ตอนนี้เนี่ยมันแบ่ง
นะ
grouping ค่อนข้างชัด
ใช่
นะว่าขับประหยัด
ใช่
ก็กลุ่มหนึ่ง
ใช่
นะครับกับขับสนุกก็กลุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเลือกรถเนี่ยเราต้องเลือกก่อนว่าเราเนี่ยชอบรถ
ใช่ ใช่
ที่จะขับสไตล์ไหนก่อน
ใช่ซึ่งถ้าพี่แอมบอกอย่างนี้เนี่ยสำหรับผมนะ
เนาะ
Almera เนี่ย ถ้าให้ จัดกรุ๊ปในใจผมนะ
ครับ
ก็เป็นรถเล็ก eco ที่อยู่ในกลุ่ม ผมนิยามว่าเป็นขับสนุกเลย
อืม เอาละครับหลังจากที่เราขับกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาสรุปกันดีกว่าคุณต้นว่าหลังจากที่ไปลองขับใน feel ของรถ eco car ซึ่งไปลงใน track เป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับผมมัน มีความกระชับนะ
อืม
ในรถไซส์ขนาดนี้
ครับ
ในรถที่เรียกว่าถ้า segment เขานะ
ครับ
จัดในกลุ่มของเขาเนี่ยก็คือรถรถเล็กเน้นประหยัดอะพี่แอม
อืม ครับ
แต่ว่าวันนี้ที่ทางนิสสันเขาจัดให้เรามาทดลองนะครับผมก็โชคดีได้ทดลองกับพี่แอมพี่แอมก็เรียกว่าเป็น feel นักขับนักแข่งด้วยนะฮะนักข่าวด้วยนะครับ
ครับ
feeling การขับเนี่ยพี่แอมเมื่อกี้จากที่พี่แอมทดลองนะ
ครับ
ผมเป็นคนนั่งเนี่ยพี่แอมเขาก็ใส่เต็มๆเลยสำหรับการขับก็เรียกว่ารถเอาอยู่อะ
อืม
สำหรับการขับ feeling ในสนามที่เรียกว่าเป็นสนามทดสอบแบบนี้นะครับ
ครับ
ส่วนตัวผมเองผมทดลองนะ
อือฮึ
เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับสามสูบร้อยแรงม้าแต่ว่า
ครับ
feeling ของพละกำลังเครื่องนะครับช่วงล่าง
อือฮึ
นะครับในสนามแบบนี้ผมคิดว่ามันไปได้อะนะครับและอย่างนี้ในถนนจริงๆเนี่ย
ครับ อืม
ผมคิดว่ามันเพียงพอกับการใช้งาน
โอเค
นะครับ
สำหรับผมก็ต้องขออนุญาตแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ
ครับ
เป็นส่วนของ เอ่อเครื่องยนต์
อืม
นะครับ สมรรถนะการขับขี่เครื่องยนต์ระบบส่งกำลัง
ครับ
อันที่สองคือช่วงล่าง
ครับ
แล้วก็อันที่สามก็คือเรื่องของความสะดวกสบายในการขับขี่นะครับ
อ่า
เริ่มจากตัวตัวเครื่องยนต์ก่อน ต้องบอกว่าตัว
ครับผม
Almera เนี่ยไม่ได้แรงมาก เป็นเครื่องยนต์
อืม
หนึ่งจุดศูนย์เทอร์โบนะครับ
อืม
เป็น สาม สูบ ซึ่งนะฮะอาจจะไม่ใช่ top สุดของคลาสนี้ แต่ผมบอกว่ารถ
อืม
type เนี้ย ผมก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นจะต้องแรงมากนะครับสำหรับการใช้งานนะ
อืม
ก็ เครื่องยนต์ขนาดนี้กำลังโอเคแล้วแล้วมันก็matching
ครับ
กับ ช่วงล่าง
ครับ
ซึ่งก็เซตมาได้ค่อนข้างที่จะแบบ ผมว่ามันเอาอยู่เลยนะครับสำหรับแรงม้าขนาดนี้ความแรงของเครื่องยนต์ขนาดนี้ แล้วก็ความนุ่มนวลรวมถึงเรื่องของการเกาะถนน
อืม
ผมให้ผ่านเลยสำหรับคันนี้นะครับ
ครับผม
ย้อนกลับไปอีกนิดนึงในส่วนที่สามในเรื่องของความสะดวกสบายในการใช้งานในตอนขับขี่
อืม อืม ครับ
เมื่อกี้เนี่ยเราลองขับกันในรูปแบบของใน track นะ
อืม
เบาะมันสามารถปรับได้หลายระดับมากนะครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นยกขึ้นยกลงเลื่อนหน้าเลื่อนหลังแล้วก็พนักพิง รวมถึงตัวพวงมาลัย
อืม
ซึ่งปรับได้สี่ทิศทางซึ่งผมบอกเลยว่ามัน
อืม
adjust ให้เข้ากับตัวผู้ขับได้อย่างดี
อันนี้สำคัญใช่ครับ
นะครับ และทำให้ผมสามารถที่จะควบคุมรถคันนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็ต้องบอกว่า Almera ใหม่เนี่ยวันนี้เนี่ยฟีเจอร์ที่เติมเข้ามาเนี่ยเราอธิบายไป แต่เราอาจจะไม่ได้ทดลองนะเพราะว่ามันเป็นการทดสอบช่วงสั้นๆในรูปแบบของการทดสอบใน
ครับครับ ใช่
track นะครับก็จะได้ทดลองเรื่องของ
ใช่
feeling ของรถ
อืม
feeling ของความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารนะครับแล้วก็ที่สำคัญ
ใช่ ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ย ความน่าใช้ความคุ้มค่าของรถคันนี้จะเป็นยังไง
อืม
ต้องมารอดูราคาอีกทีนะคุณต้น เพราะตอนนี้เนี่ยที่เราทดลองกันมารีวิวกันเนี่ยราคายังไม่เปิด
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะครับ ก็ต้องมาดูกันครับว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่เขาจะเปิด ราคาเปิดแบบเป็นทางการของรถคันนี้เนี่ยราคาจะเป็นยังไง
อืม
ความคุ้มค่าจะเป็น ยังไงก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่ง
ถูกต้อง ต้องมาดูอีกที
เนาะ
นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของเรียกว่า
ครับ
ความสดใหม่ของเขาอีกเรื่องก็คือเรื่องของสี
อืม ครับผม
นะอย่างที่บอกตอนนี้เรายืนปิดท้ายกันอยู่เนี่ยสำหรับการรีวิวรถคันนี้อยู่ที่สีพิเศษ
อืม ครับ
นะสีที่เป็นสีของรถรุ่นนี้เป็นสีเทาที่เรียกว่า ช่วงนี้นะหลายค่ายหลายแบรนด์ก็เรียกว่าใช้สีโทนโทน
อืม
mood and tone นี้แหละ
เอาจริงๆ ชื่อแต่ละคนก็เรียกไม่เหมือนกันแต่ผมก็เรียกง่ายๆว่าเทานมแล้วกัน
เรียกไม่เหมือนกัน อ่าเทานม
ฮิตมาก
ใช่
เทรนด์นี้กำลังมานะครับแล้วก็นี่
ใช่ นะครับแล้ว
two tone
ถูกต้องเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะการ
นะฮะ ไล่อันนี้ไป
แบ่ง two-tone ของเขาน่าสนใจเพราะว่าแบ่งตั้งแต่ตรงเสา A
ครับผม
นะครับแล้วก็ในชุดแต่งเนี่ยเขาเรียกว่าอย่างที่คันที่เห็นคันนี้นะครับก็เป็นคันตัวขายเขานะครับ
เอ อ เกือบลืมพูดไปว่า
ฮะ
ไอ Almera ใหม่เนี่ยเขามาพร้อมชุดแต่ง accessory
ใช่
นะ อย่างคันนี้อ่ะพี่ต้นไล่เลยแล้วกันว่ายังไงบ้าง
ใช่ครับ ในเรื่องของชุดแต่งนะฮะต้องบอกว่าน่าสนใจเพราะว่าอย่างคันที่เห็นนะฮะสีเทานมอย่างที่พี่แอมบอกนะครับแล้วก็ชุดแต่งเขาเรียกว่าเป็นเอ่อเป็น Ignite Package นะครับก็มีชุดแต่งเรียกว่ารอบคันที่เรียกว่าตั้งแต่สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะฮะมี ducktail ด้านหลังนะครับกระจกข้างหรือว่าการแบ่ง two-tone ต่างๆที่เรียกว่าตัด สีดำนะครับในลักษณะของดำเงาเพื่อให้ตัวรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นนะฮะในตัวของรอบคันแล้วก็ยังมีในตัวของภายในนะฮะเป็น Iconic Package นะฮะก็เป็นชุดตกแต่งภายในที่มีแป้นเบรกหรืออะไรต่างๆเนี่ยให้มีลุคความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเกิดลูกค้าที่สนใจสำหรับในตัวของ Almera หนึ่งจุดศูนย์ นี้นะฮะทั้งภายนอกภายในเรียกว่า จัดเต็มอ่ะนะฮะการตกแต่งเนี่ยเขามีชุดแต่งที่เรียกว่าเป็น Ultimate Package ก็เรียกว่าจะได้ทั้งภายนอกภายในแล้วก็เรียกว่าครบเครื่องนะฮะตั้งแต่ออกจากโรงงานสำหรับ Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo คันนี้ครับ
นี่อย่าลืมคุณต้นสำหรับในส่วนของแพ็กเกจ accessory ต่างๆ ชุดแต่งเนี่ย
อืม
รวม warranty ด้วยนะครับ
รวม warranty ด้วย
สาม ปีหรือ หนึ่งแสนกิโลว่าอย่างไหนถึงก่อน
อันนี้น่าสนใจนะฮะ
เหมือนกับตัวรถเลยคือซื้อชุดแต่ง
ถูกต้อง
รับ warranty ไปด้วย
อืม
นะครับอ่านี่ก็คือ
นะครับ
Almera ใหม่ซึ่งเรานำมาเสนอในวันนี้แต่ต้องบอกว่าครั้งนี้ต้องขอขอบคุณทางคุณต้นจากซีแมคคาด้วยนะ
ครับผม ขอบคุณพี่แอมเช่นกันครับ
ที่วันอ่าที่วันนี้เราได้มา collab กัน
ได้ครับได้ครับ
นะฮะก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรดีมาฝากก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ต้นจัดไหม
น่าสนน่าสน
อ่า รอราคาจ้า
อ่า